ก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นเมนูที่ทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน ทำน้ำซอสเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินยิ่งสะดวกเลยครับ วันนี้มาแจกสูตรน้ำซอสพร้อมวิธีทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง สูตรนี้เราไม่ใส่น้ำส้มสายชูและซีอิ๊วดำ ใครจะทำกินที่บ้านหรือทำขายตลาดนัด บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง มีซีอิ๊วขาว น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว พริกป่น ซอสพริก ซอสหอยนางรม ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำส้มสายชูครับ ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทน เราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำด้วย เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวทำสีครับ สำหรับเครื่องของก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ นอกจากน้ำซอสแล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยครับว่าเกี่ยวกับผัดเส้นเล็ก ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ครับ มีคนถามว่าผมใช้เส้นยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ผมนิยมใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นยี่ห้อ ห้าศูนย์ห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีขายทั่วไปไหม แต่ในโคราชเนี่ยมีขายครับ เป็นเส้นผัดไทยนะครับนี่ครับ เส้นแบบนี้ใช้ดีครับ ลองใช้ดูเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้นะครับ อันนี้แนะนำเผื่อไว้ครับ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะ มีลูกชิ้นหมู สันคอหมูครับ สันคอหมูนี่ผมสไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูครับ มีกระเทียมตำหยาบ อันนี้เราจะไปทำเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ ถั่วลิสงคั่วตำหยาบครับ อันนี้ผมคั่วเองตำเองนะครับ ใครจะใช้เป็นคั่วบดสำเร็จรูปก็ได้ครับ ขึ้นช่าย ต้นหอม โหระพา ถั่วงอก เรามาเริ่มที่ทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวกันเลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวก่อนเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เราจะเคี่ยวน้ำตาลทำสีครับ คล้ายๆกับเราทำพะโล้นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ บอกว่าไม่ทานซีอิ๊วดำนะครับ คือเหม็น รู้สึกเหม็น รู้สึกไม่ชอบ ทีนี้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ซีอิ๊วดำทำสีครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันสูตรที่ไม่ใช้ซีอิ๊วดำ สำหรับคนที่ไม่ทานนะครับ คนที่ทานซีอิ๊วดำก็ทานได้ครับ สูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ แล้วก็หลายคนบอกว่าทานน้ำส้มสายชูแล้วท้องเสีย ไปทานก๋วยเตี๋ยวแห้งทีไรแล้วท้องเสีย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเป็นน้ำมะขามเปียกครับ ไม่ใช้น้ำส้มสายชู เพราะฉะนั้นสูตรนี้ได้สองอย่างนะครับ คนที่ไม่ทานซีอิ๊วดำ คนที่ทานน้ำส้มสายชูไม่ได้หรือไม่ชอบ แล้วก็คนทั่วไปครับที่กินทุกอย่างครับ ใช้ไฟกลางๆเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยครับ จนน้ำตาลเปลี่ยนสีครับ คือเมนูจำพวกผัดไทยผัดหมี่ ผัดหมี่คั่วหมี่นะครับที่ทานกับส้มตำหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรแบบนี้ครับน้ำซอสเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ มัน ส่วนผสมมันจะซ้ำๆวนไปวนมาสลับนั่นสลับนี่กันอยู่แบบนี้ครับใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนมาเม้นบอกว่าเออไอ้นี่มันผัดหมี่เนี่ยไอ้นี่มันผัดไทยนะมันเหมือนผัดไทยไอ้นี่มันเหมือนผัดหมี่โคราชอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยครับแต่ละชนิดแต่ละอย่างสูตรมันก็ดิ้นได้ครับ แต่ที่สำคัญคือทำออกมาแล้วให้มันอร่อยครับทำแบบไหนก็ได้ครับที่เรารู้สึกว่าอร่อย แค่นั้นแหละครับอร่อยเป็นใช้ได้ครับ ครับเราเคี่ยวน้ำตาลมา ให้สีออกเข้มๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆแต่เราต้องระวังนะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ารอไว้เลย พอเริ่มจะมีควันนะครับพอเริ่มได้กลิ่นน้ำตาลไหม้หน่อยๆให้เราปิดแก๊สก่อนเลยอันดับแรก แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อหยุดความร้อนของมันนะครับ ถ้าไม่งั้นน้ำตาลจะไหม้จะขมครับใช้ไม่ได้ต้องทิ้งนะครับ ถ้าไหม้นี่ต้องทิ้งนะครับ เพราะว่าทำไปก็ มันมันขมครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงอย่างอื่นเราใส่ไปก็เสียดายอีก ทิ้งน้ำตาลอย่างเดียวดีกว่า นี่ครับเราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะครับพอมันเริ่มร้อนมันจะมีควันขึ้นมาเริ่มมีควันขึ้นจางๆนะครับ เราก็เตรียมใส่น้ำเลย ตอนใส่น้ำก็ต้องระวังนะครับไอ้นี่ผมอธิบายไว้ก่อนเพราะว่าพอถึงขั้นตอนนั้นมันอธิบายไม่ทันนะครับ นี่ครับพอได้กลิ่นนะครับมันจะมันจะได้กลิ่นอยู่ครับ กลิ่นน้ำตาลเนี่ยให้เราหยอดน้ำลงไปเลย นะครับให้ระวังด้วยนะครับ มันจะร้อน เราใส่น้ำลงไปเพื่อหยุดนะครับเพื่อหยุดความร้อน สีมันก็จะไม่ดำแบบซีอิ๊วดำนะครับไม่ดำขนาดนั้นครับ มันก็จะออกคล้ายๆเป็นซอสผัดไทยนะครับเป็นซอสผัดไทยแดงๆนะครับ สีมันจะออกแบบ ประมาณเหลืองทองนะครับ ประมาณใส่น้ำแล้วก็เคี่ยวแป๊บหนึ่งครับ ได้น้ำตาลเคี่ยวแล้วทีนี้เราก็เติมเครื่องปรุงส่วนอื่นลงไปครับ ซีอิ๊วขาวครับผมนี่จะใช้แต่ซีอิ๊วขาวนะครับ สูตรนี้ไม่ใช้ซอสฝาเขียวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าซีอิ๊วขาวเนี่ยมันจะมีความหอมกว่าครับ ความหอมกว่าซอสฝาเขียวซอสฝาเขียวจะมีความเค็มกว่าเพราะว่าการหมักเนี่ยซีอิ๊วขาวจะหมักนานกว่านะครับ น้ำมะขามเปียกครับ ซอสพริก ซอสหอยนางรมครับ ก็เคี่ยวด้วยไฟกลางๆครับครับพอเราเคี่ยวมาได้สักพักนะครับ ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบครับแล้วก็ความข้นหนืดนะครับ ไม่ต้องถึงกับข้นมากแล้วก็ไม่ต้องถึงกับเหลวมาก ถ้าชอบเหลวๆก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปครับ ถ้าไม่ชอบเข้มข้นมากนะครับชิมรสชาติแล้วแบบมันเข้มมาก ก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปได้ครับแต่ว่าให้ชิงเข้มหน่อยนะครับเวลาไปคลุกนะมันจะพอดี พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่พริกป่นครับ พริกป่นนี่เราใส่พอประมาณนะครับตอนเราไปคลุกเส้นเนี่ยถ้าเราชอบเผ็ด เราก็ไปเติมตอนนั้นได้ อันนี้ก็ทำกลางๆไว้ก่อนพอออกมีรสเผ็ดนิดๆมันจะหอมด้วยครับถ้าเรามาใส่ในน้ำซอสเนี่ย เนี่ยครับก็จะได้เป็นน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวนี้เราทำเยอะๆแล้วเราเก็บไว้ทานได้ครับ เก็บใส่ขวดใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นไว้ครับ เวลาจะทำก็เอาออกมาแป๊บเดียวได้ทานครับ เสียงเครื่องบินมาอีกแล้วครับ แค่นี้ครับพอเราได้แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยครับ หอมมากครับ ทำน้ำซอสเสร็จแล้วเรามาเจียวกระเทียมกันต่อเลยครับอันนี้ผมจะใช้น้ำมันหมูนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ เจียวไปเรื่อยๆ จนกระเทียมเราเริ่มเหลืองอ่อนๆก็ใช้ได้ครับ สูตรนี้เราจะไม่ตักออกจากน้ำมันนะครับจะแช่น้ำมันไว้อย่างนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ สำหรับกระเทียมจะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับ เราเจียวกระเทียมมาเรื่อยๆนะครับพอเริ่มกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับพอเริ่มเป็นสีอ่อนๆเหลืองอ่อนๆเนี่ยก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เพราะว่าเราจะแช่น้ำมันไว้มันจะเหลืองต่ออีกนะครับ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยครับ เพื่อที่จะลวกลูกชิ้นลวกหมูแล้วก็ลวกเส้นครับ ถั่วงอก เครื่องก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรา เริ่มที่ลูกชิ้นก่อนเลยครับ ลวกแป๊บหนึ่งก็ตักพักครับ ต่อที่เนื้อหมูนะครับหมูนี่ผมไม่ได้หมักอะไรเลยนะครับ ได้หมูมาล้างให้สะอาดแล้วก็มาสไลด์เป็นชิ้นบางๆจะลวกแบบนี้เลย ลวกแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าผมสไลด์บาง ประมาณหมูสะดุ้งนะครับ แต่ว่าหมูต้องสดนะครับเราทำอย่างแบบนี้เนี่ย พอเราลวกหมูกับลูกชิ้นเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราตักน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ ใส่ลงไปครับ แล้วเราก็คลุก ใช้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทำให้ลูกชิ้นแล้วก็หมูของเรามีรสชาติ คลุกแล้วก็พักรอไว้ ลวกหมูเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนน้ำทิ้งนะครับเอาน้ำใหม่ ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับต่อกันที่ถั่วงอกครับ ถั่วงอกในของผมแป๊บเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาที่เส้นครับ น้ำเดือดไฟแรงนะครับ ลวกเส้นเนี่ยเราดูด้วยนะครับเราเช็คดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้สุกมากครับมันจะสุกต่ออีกพอเราขึ้นจากน้ำนี่มันยังสุกต่ออีกถ้าสุกเกินไปเนี่ยเส้นก็จะพันกันครับ เส้นก็จะติดกัน เวลาเรามาทานแล้วมันไม่อร่อยครับมันสุกเกินไปนะครับประมาณนี้ครับผมก็จะไปเทออกจากน้ำนะครับ เราจับเส้นดูก็ได้ครับ นะครับ นะครับสำหรับเส้นนะครับเราเทออกจากน้ำร้อนแล้วเราไปผ่านน้ำเย็นแป๊บหนึ่งครับ เทจากน้ำร้อนแล้วเอาใส่ในน้ำเย็นแป๊บหนึ่งแล้วก็เทน้ำออกครับ เส้นมันก็จะไม่ติดกันนะครับประมาณนี้ครับ คือมันยังอุ่นๆอยู่นะครับไม่ถึงกับร้อนมาก ถ้าเราทำเยอะๆนะครับเราเราต้องไปแช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งครับ ไอ้นี้น้ำมันกระเทียมเจียวครับ แต่ถ้าทำน้อยๆครับแค่คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวมันก็ไม่พันกันแล้วครับแต่ถ้าเราทำเยอะๆอย่างเช่นเราทำขายอะไรแบบนี้ครับแนะนำเลยครับ ให้ผ่านน้ำเย็นแป๊บหนึ่ง ทำเยอะๆมันอาจจะพันกันได้จะติดกันได้นะครับ อันนี้ก็สูตรแบบก๋วยเตี๋ยวคลุกเลยนะครับ นะครับคลุกน้ำมันหอมๆ เส้นสวยงามครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสครับ ครับความเข้มข้นมากน้อยก็ตามชอบนะครับ แล้วก็คลุกครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับเราไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ มันก็จะออก แดงๆออกสีทองๆนะครับ แต่ว่าเส้นนี้สวยงามครับ สำหรับคนที่ทานซีอิ๊วดำนะครับผมทำสูตรนี้แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปได้นะครับถ้าอยากได้สีนะครับอยากได้สีเข้ม แต่นี้ผมไม่ใส่นะครับวันนี้ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้ครับ น้ำซอสก็มากน้อยก็ตามชอบนะครับชิมดูได้ครับเส้นตอนเราคลุกน้ำซอสแบบนี้ครับ ไม่ถึงน้ำซอสก็ใส่เพิ่มครับ เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วลิสงคั่วบดอีกนะครับ มันก็จะดูดน้ำไปอีก ต้องให้ออกแฉะๆหน่อย คลุกน้ำซอสเสร็จแล้วครับใส่ถั่วลิสงคั่วบดครับ มากน้อยก็ตามชอบนะครับ ผมนี่ชอบแบบเยอะๆครับ ดูเส้นครับ อยากให้ดูเส้นครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเราเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน ผมจัดจานใหญ่เลยนะครับ จานรวมเลย เวลาจะทานก็ตักแบ่งเอาครับ น่าทานมากครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยครับ น้ำซอสฉ่ำมาก รสชาติกลมกล่อม อร่อยลงตัวมาก ลูกชิ้นกับหมูครับ เราใช้น้ำซอสของเราคลุกกับหมูกับลูกชิ้น ได้รสชาติไปทางเดียวกับเส้นเลยครับ หมูก็นุ่ม ลูกชิ้นก็เด้ง สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่ว่าจะทำกินทำขายจัดได้เลยครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ